สวัสดีค่ะท่านผู้ช
สวัสดีค่ะ
มสวัสดีค่ะแม่แดง
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ ChitChatShare ขอต้อนรับแม่แดงนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกันว่าแม่แดงคือใคร แล้วก็มาช่วยงาน Oasis ได้อย่างไรบ้างทางด้านไหน
อืมค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ รบกวนแม่แดงช่วยแนะนำตัวคร่าวๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแม่แดงนะคะ มาอยู่เอ่อเบลเยียมตั้งแต่ปีเจ็ดสามแล้วค่ะ ก็นานมากแล้วนะเกินห้าสิบปีแล้วค่ะ
โอ้
แล้วก็มีอะไรต่อนะ
แล้วก็เอ่อตอนนี้ช่วยงานจิตอาสาทาง Oasis ด้านไหนคะ
ค่ะก็ส่วนมากจะช่วยในด้านการการแปลแล้วก็เออคือคือติดตามอะค่ะคือว่ามีเคสบางเคสที่ต้องติดตามเพราะฉะนั้นการการทำงานจิตอาสานี่ก็เริ่มตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับไอเป็นการเอ่อความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ความรุนแรงต่อผู้หญิง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่แม่แดงคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ายังไงยังไงถึงไม่ใช่ถึงจะเป็นผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงทุกคนในส่วนมากในในโลกเนี่ยจะโดนเรื่องนี้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คิดว่าถ้าเราทำงานเรื่องนี้เนี่ยเราก็อาจจะช่วยผู้หญิงด้วยกันเพราะเราคุยกันได้ง่ายๆกว่าถ้าสมมติเราจะไปคุยสมมติว่าถ้าสมมติเรามีผู้ชมผู้ชายอยู่ด้วยเนี่ยผู้หญิงจะอาจจะไม่คุยแต่สมมติว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเราจะคุยแล้วก็ความสัมพันธ์มันจะลึกซึ้งกว่าแล้วก็อาจจะพูดสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่แดงก็คิดว่าเราจะทำงานแบบนี้แล้วก็มันก็เป็นมันเป็นการช่วยผู้หญิงด้วยกันด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในในชีวิตของแม่แดง
อืม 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 ค่ะ อืม อืมค่ะโอ้โหแล้วอยากจะถามว่าที่แม่แดงบอกว่าช่วยในการช่วยกันเป็นล่ามอะค่ะ
ค่ะ
พอแชร์ให้เราฟังได้ไหมคะว่าได้ช่วยด้านไหนบ้างอะคะ
เออมันช่วยตั้งแต่ตอนแรกถ้าสมมติว่ามีเคสที่ว่าเออโดนทำทำร้ายใช่ไหมคะเราก็ต้องเริ่มจากไปตามหาตำรวจเราก็ต้องไปแปลให้กับให้กับเคสนั้นนะคะกับตำรวจแล้วหลังจากนั้นอาจจะขึ้นไปที่ศาลเราก็ไปไปแปลที่ศาลหรือไม่ก็จะไปแปลกับเพราะว่าถ้าเคสนั้นนะมีมีมีลูกเราก็จะต้องไปแปลให้กับองค์การต่างๆเป็น
อืม
เราจะจะบอกชื่อองค์การก็มี เอสโอเอส Enfant หรือว่าก็จะเป็นองค์การของของรัฐบาลเป็น
ชื่อองค์กรได้ ค่ะ
เอส พี จี เอส เอ จี แล้วขึ้นศาลแล้วก็มีองค์การที่ว่าบางทีเนี่ยศาลเขาก็ในในกรณีที่มีความรุนแรงทางครอบครัวเนี่ยศาลก็จะมีองค์การที่จะให้ประนีประนอมกันเราก็ต้องไปช่วยด้วยเขาก็รู้ไงก็เป็นองค์การที่ชื่อแซกโซซึ่งเขาก็ช่วยเหลือไอ้
อืม อืม
พยายามจะเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นระหว่างพ่อแม่แล้วก็ที่สำคัญก็คือลูก
อืม อืมค่ะ
เพราะมันคือปัญหาคือว่าเราจะช่วยผู้หญิงแต่ว่ามันช่วยผู้หญิงก็คือครอบครัวแล้วก็มีลูกตามมาแล้วก็มันจะไม่จบ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราเริ่มไปคิดว่าเออจะจบแล้วเรื่อง violence ของผู้หญิงมันแต่มันไม่จบเพราะว่ามันมีต่อมันมีต่อถึงขั้นลูกแล้วก็
อืม
มันมันมันไม่มันไม่ยอมจบอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ยอมจบเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของของของแม่แดงก็ทำไปเรื่อยๆเพราะมันยังไม่ยอมจบ มันมีเคสหนึ่งตั้งแต่ก่อนโควิดและตอนนี้ก็ยังไม่จบ
มีเคสตลอด อืม อืมค่ะเพราะว่าเราช่วยทาง
อืม
Oasis แล้วก็แม่แดงที่ช่วยเป็นอาสาล่ามก็คือช่วยตั้งแต่เรื่องขั้นต้นเลยตำรวจแพทย์แล้วก็ไปถึงยันเรื่องศาลเพราะว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ระยะเวลาในศาลนี่ใช้เวลานานมากค่ะถ้าแม่แดงบอกว่าตั้งแต่โควิดก็ส่วนใหญ่ที่เจอมาประมาณกี่ปีคะที่ต้อง
ที่ที่เคสที่ก็ตั้งแต่เออเป็นว่าปีเท่าไหร่สองสองหนึ่งใช่ไหมหนึ่งสองหนึ่งมันกี่ปีล่ะ
กว่าจะจบ สี่ปีอะค่ะเกือบห้าอืม
สองสี่ปี สองหนึ่ง สอง เกือบสี่ปีนะ
ค่ะ
มันก็ยังไม่จบคือว่าเรารู้จักเด็กอะตั้งแต่เด็กเล็กอะแล้วตอนนี้เด็กก็โตขึ้นแล้วเด็กก็โตขึ้นแล้วก็ปัญหามันก็มีต่อไป
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
มันก็ยังไม่จบ
ค่ะ
สี่ปีก็ยังไม่จบและคิดว่าก็ยังไม่จบอีก
อืม
อืม
แล้วรบกวนแม่แดงช่วยแชร์หนะคะจากประสบการณ์ที่เจอมาในการเป็นล่ามอะค่ะมีข้อควรอะไรที่จะแนะนำเป็นข้อระวังสำหรับเอ่อชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศ เอ่อในการที่ว่าสมมติถ้าเกิดปัญหาแล้วควรจะทำแบบนี้หรือไม่ควรจะทำแบบนี้บ้างไหมคะ
อืม เออที่ควรจะทำก็คือควรจะทำก็คือก็ถ้าสมมติว่า คือต้องรู้จักคือต้องหาข้อมูลว่าเอ๊ะถ้าสมมติเราอยู่อย่างนั้นเราจะหาใครเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นผู้หญิงนะเราก็ต้องพยายามที่จะเตรียมตัวเตรียมตัวว่าเออถ้าเกิดมีอะไรขึ้นกับเราเราจะติดต่อใครเราจะโทรไปหาใคร
อืม อืม ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะบางทีเนี่ยพอเกิดขึ้นแล้วบางผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะโยนทิ้งไปอยู่ที่ถนนทิ้งกลางถนนแล้วจะไปหาใคร
อืม ค่ะ
เนี่ยเราจะต้องคือว่าเราอาจจะเราจะต้องคิดว่าไม่ใช่ว่าจะเกิดกับคนอื่นแล้วไม่เกิดกับเราทุกอย่างมันอาจเกิดกับเราได้ไม่ใช่ว่าสามีเราดีหรือว่าคนที่อยู่ได้เป็นคนดีแต่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
อืมค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ
อันนี้จะต้องว่าเราจะต้องรู้จักที่วิธีที่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นเนี่ยเราจะไปหาใคร
อืมค่ะ
แล้วก็ จะจะปรึกษาใครหรือจะไปหาใครได้
ค่ะ
คนไทยที่มาอยู่ที่นี่ต้องรู้จักภาษา
อืม
เพราะว่าภาษาจะเป็นสิ่งเดียวที่จะเป็น เป็นอะไรเป็นอาวุธที่เราจะสู้ตัวเองได้สมมุติว่าถ้าเราเป็นคนไทยแล้วเราเจอเคสต่างๆเนี่ยอย่างน้อยเราก็ถือว่าอาจจะไม่รู้จักภาษาร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมซึ่งเป็นไปไม่ได้แต่เราเราเราจะอาจจะพูดขอความช่วยเหลือได้หรือว่าถ้าขึ้นศาลเราอาจจะเข้าใจได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญคือว่าเราอย่าไปคิดว่าเออฉันอยู่ที่นี่แล้วก็เอออยู่สบายๆไม่ต้องเรียนภาษาไม่ต้องอะไรควรจะเรียนภาษายังไงยังไงมันก็เป็นการที่ว่าเราจะเข้ากับคนที่อยู่ในประเทศได้
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็บางที เนาะเรื่องภาษานี่เป็นสิ่งที่สำคัญ
เห็นด้วยเลยค่ะใช่แล้วก็แบบว่าในการชีวิต
ที่สุด ก็ต่อสู้ได้อย่างว่ามีมีเคสหนึ่งอะตอนแรกเนี่ยเข้ามาเขาพูดไม่ได้เลยแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เราก็ไปแปลให้เขาแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาจะต้องสู้เพื่อลูก
อืมอืม
เขาไปเรียนภาษาปีหนึ่งสองปีอะเขาเข้าใจและพยายามก็ก็พยายามที่จะ
อืม อ่าฮะ โอ้ขนลุก
คุยกับศาลได้อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เราก็ตกใจโอ้ทำไมเขาเก่งจริงๆเพราะเขาตั้งใจว่าฉันจะสู้เพื่อลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ซาบซึ้งใจว่าเออเขาเขาเข้าใจและถือว่าเขาจะพูดเพราะว่าไปอยู่ตอนหน้าศาลเขาอาจจะพูด
ค่ะ อืม อืมค่ะ อืม ผิดผิดถูกถูก
พูดมันก็พูดพูดผิดถูกเราก็พยายามช่วยเขาแต่เราก็ภูมิใจว่าผู้หญิงคนนี้เขาสู้เพราะว่าเขาต้องเรียนเพื่อจะสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ประเทศไหนก็ตามก็ควรจะรู้จักภาษา
อืม อื มค่ะ อืม อืมค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะคะ
เห็นด้วยค่ะแล้วได้ข่าวว่าเออทาง แม่แดงก็มีจัดกิจกรรมณที่ทำงานของแม่แดงกับอีกองค์กรหนึ่งวันศุกร์เกี่ยวกับการสนทนาภาษา
อ๋อ คือคืออ๋อคือแม่แดงทำงานกับเอ่อองค์การของเบลเยียมที่ที่ชื่อว่า Vie Féminine เป็นองค์การของที่ช่วยเหลือผู้หญิงถือว่าผู้หญิงไม่ไม่ไม่ได้แค่อ่ะไอ้ violence ของครอบครัวนะคะทุกอย่างคือว่ามันมีการมีทางด้านการศึกษาแล้วก็ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับผู้หญิงแล้วก็เป็นเป็นองค์การที่ว่าช่วยเหลือที่ว่าจะต่อสู้ทางด้านการเมืองไม่ใช่การเมืองคือว่าทางด้านกฎหมายสำหรับผู้หญิงสำหรับว่าไอ้คำที่ว่า
อืม
féminicide อ่ะคือการที่ว่า féminicide ซึ่งมันไม่มีในภาษาที่ไหนทางไม่ในในในยุโรปหรือว่าทางเมืองไทยก็ยังไม่มีคือการฆ่าผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นของคือว่าเออองค์การของแม่แดงก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ คือว่าทางกฎหมายเขายอมรับว่าคำว่า féminicide เนี่ยมีจริงซึ่งทางฝรั่งเศสก็ยังไม่มีนะตอนนี้กำลังเข้าไปในภาษาของของกฎหมาย
อืม อืม อืม
ว่าภาษานี้มีจริงและซึ่งเป็นสิ่งที่อยากจะย้ำว่ามันมีจริงๆแล้วก็คนแต่ละแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการฆ่าผู้หญิง อืม ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วผู้หญิงก็ต้องระวังตัวด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วกิจกรรมที่ทางเออองค์กรของแม่แดงจัดก็คืออยู่ในบรัสเซลส์ถ้าเกิดใครสน
อยู่ยังมีอยู่ทางบรัสเซลและอยู่ทางวาโลนี
อืม ค่ะ
ค่ะมันมีอยู่สองที่แล้วก็ที่แม่แดงจัดเนี่ยมันมีอยู่สามที่อยู่ที่เอ่อเอ่อลาเกนอยู่ที่โมเลนเบกแล้วก็อยู่ที่เจ็ตเลคอมมูนเจ็ต
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้ยังไงนะคะก็วันนี้ที่แม่แดงแนะนำมานะคะว่าเรารู้เราอยู่ที่นี่เราก็เตรียมตัวของเราเหตุการณ์ไม่ดียังไม่เกิดกับเราแต่เราก็เตรียมตัวไว้ก็ดีทาง Oasis เขาก็มีคู่มือเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับเราเตรียมตัวกันได้
อ่าค่ะ ค่ะใช่คิดว่า Oasis ก็คือว่าถ้าสมมติอยู่ที่นี่เราก็คิดว่ามันจะง่ายที่จะเจอ
อืม
Oasis ใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
เพราะว่ายังไงยังไงเวลาขึ้นศาลเขาก็เข้าใจเขาก็รู้ว่าเออ Oasis คือใครเพราะฉะนั้นบางทีแม่แม่แม่แดงไปที่ศาลเนี่ยเขาก็บอกเออเธอมาจาก
ค่ะ อืม
Oasis นะเธอคิดยังไงเกี่ยวกับเคสนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ Oasis เขาก็คิดว่าเป็นองค์การของเอ่อที่ช่วยเหลือผู้หญิงไทยเยอะแล้วก็อาจจะ
อืม
มีชื่อคือว่าคนไทยก็ควรจะรู้จัก ใช่ไหมคะผู้หญิงไทยหรือคนไทยทั่วไปเพราะ
อืม
Oasis ไม่ได้ช่วยแค่ผู้หญิงอย่างเดียวคิดว่าตอนนี้ก็จะช่วยเคสอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะรู้จักไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะงั้นวันนี้ขอขอบคุณแม่แดงมากนะคะที่มาร่วมรายการสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ